คลิปที่พลอยพูดไปหรือสิ่งที่พลอยสื่อสารออกไปทั้งหมดมันก็มาจากความสุจริตใจเนาะที่พลอยเจอประสบการณ์จริงๆเป็นความจริงที่พลอยเจอทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีเจตนา จะว่าร้ายใครหรือว่าจะมีปัญหากับใคร ตอนนี้ค่ะที่พลอยเหมือนโดนฟ้องเนาะเป็นคนถูกโดนฟ้องอะไรเงี้ยค่ะเราก็ตกใจแล้วก็ช็อกเหมือนกันงงๆอยู่ว่าคือเราเป็นลูกบ้านอะไรเงี้ยค่ะที่มันเจอปัญหาก่อนหน้านี้เนาะแล้วคือพลอยก็ได้ไปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยค่ะคือการถ่ายคลิปทำรายการของพลอยเนี้ยคือปกติพลอยทำรายการหลังบ้านพลอยอยู่แล้วทำรายการใน YouTube Channel มามี่ชิดจันอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมีรายการหลังบ้านที่เป็นแบบเหมือนเราจะรีโนเวทบ้านทำคอนโดหรือแบบเราทำอะไรที่มันเกี่ยวกับบ้านอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะถ่ายคลิปแชร์ประสบการณ์แชร์อะไรให้แบบคนที่ติดตามเราดูอยู่แล้วอย่างเงี้ยและอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในคลิปที่แบบเหมือนเราก็แชร์ประสบการณ์ที่พลอยเจอจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องจริงที่เจอว่าบ้านของเราที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ต้องซ่อมต้องอย่างนี้นะมันเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาจริงๆปัญหาเนี่ยคือเราก็เจอมาตั้งแต่ซื้อบ้านตั้งแต่ปีแรกแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือปัญหาหลายๆจุดอย่างเช่นแบบผนังที่ขึ้นราหรือว่ามีน้ำรั่วอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นปัญหาที่ตอนปีแรกก็เจอละแต่ว่า ตอนนั้นทางโครงการเขาก็ได้มาช่วยซ่อมช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆปีแรกก็เจอแล้วหลังจากนั้นหลังจากปีแรกหลังจากหมดประกันไปแล้วในช่วงปีที่2เงี้ยที่เราก็ยังไม่ได้เข้าไปอยู่บ้านนะคะคือเป็นบ้านที่เราซื้อไว้แต่ยังไม่ได้เข้าอยู่อย่างเงี้ยพอมันมีปัญหาอีกเขาก็ยังเคยดูแลเคยแบบมาซ่อมให้เราอะไรเงี้ยแล้วตอนในช่วงนั้นน่ะปีที่2ตอนนั้นน่ะพลอยก็ไม่ได้เข้าอยู่ด้วยแหละเราก็ยังแบบว่าเหมือนสวนอะไรเงี้ยไม่ได้ตัดหญ้าไม่ได้ดูแลอย่างเงี้ยทางโครงการเขาก็น่ารักตอนนั้นคือเขาก็มาช่วยซ่อมด้วยมาช่วยดูแลตัดหญ้าทำสวนให้ด้วยอะไรเงี้ย ในตอนแรกเราก็วางใจนะเราก็รู้สึกว่าโอเคคือถ้ามีปัญหาอะไรจริงๆอย่างเงี้ยโครงการเขาก็คงช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้แบบไปจ้างบริษัทมาตรวจหรือแบบตรวจงานอะไรที่มันละเอียดลงดีเทลมากแต่คือจากตรงนั้นอ่ะมันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่เราเจอว่าเอ้ยพอเราไม่ได้ตรวจละเอียดแล้วมีปัญหาปุ๊บเราก็แก้ไข แก้ไขไปในให้มันแบบให้ปัญหามันหายแต่ว่าจริงๆอ่ะต้นตอของสาเหตุของปัญหามันยังไม่ได้หายไปจริงๆเงี้ยทำให้พลอยเจอปัญหาอย่างเงี้ยซ้ำๆเรื่อยๆทุกปีคือพอหลังจากนั้นเราก็ปล่อยบ้านให้เช่าอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็คือมีปัญหาตามมาเรื่อยๆเลยอย่างจุดเดิมที่ว่าแบบมีน้ำรั่วก็ยังรั่วเรื่อยๆพลอยก็ซ่อมตลอดจนมาถึงตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยปัญหามันไม่จบอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้เข้าไปถ่ายคลิปตรงนั้นอย่างเงี้ย แล้วพอถ่ายคลิปขึ้นมาคือจริงๆเราก็ไม่ได้มีเจตนาจะแบบเหมือนจะโจมตีใครหรือว่าจะไปทำให้ใครเสียหายนะคะคือพลอยก็แชร์ประสบการณ์ในมุมที่พลอยปกติคือรีวิวอยู่แล้วเราทำรายการตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายของเราไปแล้วก็ จริงๆหลายคนหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าแบบที่พลอยถ่ายอย่างเงี้ยมันก็เป็นประโยชน์กับเขานะอะไรเงี้ยคือเขาได้ดูแล้วก็เกิดประโยชน์กับคนที่ได้ดูกับสาธารณชนที่เขาแบบดูแล้วเขาจะได้รู้ว่าต่อไปเวลาจะซื้อบ้านตรวจบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาต้องดูให้ละเอียดนะอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราเจอมาจริงๆแล้วเราก็อยากจะแชร์แบ่งปันให้ทุกคนได้ประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะปัญหาที่เจอหลักๆคือเกือบทุกหลังเลยนะคะทั้ง4หลังอ่ะคือมันเจอคล้ายๆกันก็คือหนึ่งก็คือผนังบ้านนะคะเป็นเชื้อราซึ่งขึ้นราแบบตัววอลเปเปอร์มันปิดอยู่ก็จริงแต่ว่าแบบพอรามันขึ้นแล้วอะวอลเปเปอร์ก็เอาไม่อยู่คือรามันก็ออกมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เคยแก้ไปคือเขาก็มาเหมือนแบบติดวอลเปเปอร์ใหม่ให้อะไรเงี้ยแต่พอติดใหม่แต่ตัวผนังที่มันเป็นรามันก็ยังเป็นอยู่อะไรเงี้ยพอคิดว่านะคือเราก็ไม่รู้ว่าการจะแก้ไขเนี่ยมันต้องแบบต้องแก้ยังไงนะคะแล้วก็น้ำรั่วเนี่ยก็คือรั่วจากแบบชั้น2จากระเบียงชั้น2จากห้องน้ำชั้น2ลงมาข้างล่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วล่าสุดพลอยก็เพิ่ง จ้างบริษัทรับตรวจมาตรวจเลยแบบว่าตรวจละเอียดอะไรเงี้ยค่ะก็พอ test น้ำขึ้นมาแบบ test น้ำในห้องน้ำอะไรเงี้ยคือพลอย test ไป3หลังเนาะเพราะอีกหลังนึงคือมีคนอยู่ก็เลยไม่ได้สะดวกจะ test ไป3หลังก็คือทั้ง3หลังก็รั่วหมดเลยรั่วแบบจาก ข้างบนอะรั่วลงฝ้ามาแบบคือตอนนี้ต้องเปิดฝ้าอย่างตอนนี้พลอยก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนเนาะตอนนี้ก็คือปรึกษาทางทนายอยู่ค่ะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยอย่างในมุมของพลอยเองพลอยก็รู้สึกว่าพลอยเหมือนคลิปที่พลอยพูดไปหรือสิ่งที่พลอยสื่อสารออกไปทั้งหมดอ่ะมันก็มาจากความสุจริตใจเนาะที่พลอยเจอประสบการณ์จริงๆเป็นความจริงที่พลอยเจอทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีเจตนา จะว่าร้ายใครหรือว่าจะมีปัญหากับใครคือเราแชร์คลิปไปเนี่ยก็เพื่อ ให้เป็นประโยชน์กับคนที่ติดตามดูอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะได้เอาประสบการณ์ของเราอะไปทำให้มันเกิดประโยชน์กับเขามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทางทนายก็น่าจะดำเนินขั้นตอนที่ว่าเราโดนฟ้องมาแล้วเราต้อง เราต้องทำยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะอย่างเรื่องที่พลอยเจอมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานไหนที่แบบสามารถคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่ามาดูแลในส่วนตรงนี้ไหมอย่างตอนนี้หลายๆคนก็แนะนำมาว่าเราควรจะไปแจ้งทางสคบนะอะไรเงี้ยค่ะในส่วนที่แบบเขาจะคุ้มครองผู้บริโภคอะไรเงี้ยพลอยก็อาจจะลองคงต้องดำเนินการในส่วนตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะจะได้เป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคทุกคนเลยไม่ว่าใครอะไรเงี้ยที่เกิดปัญหาแบบพลอยหรือคล้ายๆพลอยอะไรเงี้ยก็จะได้มีหน่วยงานที่ช่วยดูแลหรือว่าก็เดี๋ยวลองไปดำเนินการดูค่ะก็จะทำเท่าที่เราทำได้แหละในสิ่งที่เราต้องแบบ ก็ต้องปกป้องตัวเองอะไรเนาะพิทักษ์ผลประโยชน์ด้วยเพราะว่าโดนฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายมันก็เยอะเหมือนกันซึ่งเราก็คิดว่า เราทำด้วยความสุจริตใจอะค่ะแล้วก็พูดความจริงคิดว่าน่าจะ ดูในขั้นตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงค่ะ